สวัสดีครับ ผม Bosswin ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะสอนวิธีการผลิตสื่อการสอน ซึ่งวิธีการผลิตการสื่อการสอนในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการเอาคลิปวิดีโอนะครับที่เรา record หน้าจอหรือบันทึกหน้าจอในขณะที่เราสอนงานนะครับ เอามาตัดต่อแล้วก็ตกแต่งให้มันดูสวยงามนะครับ น่าชมมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเวลาที่เราผลิตนะครับ เวลาที่เราทำการสอนเนี่ยนะครับ เราอาจจะมีการพูดอย่างเดียว ซึ่งถ้าหากเรานำเอาดนตรีนะครับ หรือเอาเอฟเฟกต์อะไรเข้าไปประกอบในขณะที่เราบรรยายนั้นนะครับ ก็จะทำให้คลิปวิดีโอนั้นนะครับ มีความน่าสนใจในการเข้ามาชมเข้ามาเรียนมากยิ่งขึ้น ซึ่งนะฮะในคลิปนี้ผมจะทำด้วยโทรศัพท์มือถือนะฮะและใช้แอปพลิเคชันตัดต่อวิดีโอนะครับที่ชื่อว่า KineMaster ครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก่อนอื่นให้เราโหลดแอปพลิเคชัน KineMaster ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นให้เรามาที่นะฮะให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ มาที่สร้างงานใหม่นะครับ แล้วให้เราเลือกมาที่ตัว สี่ต่อห้า ทำไมต้องเป็น สี่ต่อห้า ก็เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะครับจะดู YouTube นะครับบนมือถือมากกว่า ถ้าเราทำนะครับวิดีโอ record หน้าจอขนาดหน้าจอมือถือเราแล้วครับ แล้วเราเอามาใส่หนึ่งต่อหนึ่งครับ มันก็จะทำให้ขนาดของหน้าจอนั้นเล็กลงไปอีก ซึ่งมันจะทำให้ดูยากนะผมก็เลยเอาเป็น สี่ต่อห้า จะพอดีเลยนะครับ โอเคนะฮะ กดมาที่ สี่ต่อห้า ครับ จากนั้นนะครับให้เรานำเอาวิดีโอ background เข้ามาก่อน ซึ่งผมจะเอาสีดำเข้ามานะครับ เพราะว่าผมไม่ต้องการที่จะให้อะไรมารบกวนนะครับ ขณะที่เรากำลังเรียนรู้หรือว่าชมวิดีโออยู่นะฮะ เพราะว่าเราจะเน้นเรื่องของการเรียนมากกว่า จากนั้นก็ให้เราไปเอาไปกดที่ layer ครับ แล้วก็นำวิดีโอนะครับ เราเข้ามาเลยครับ ให้นำวิดีโอเราเข้ามาเลยนะครับ วิดีโอที่เรา record หน้าจอหรือว่าบันทึกหน้าจอไว้นะครับ กดตรงนี้ให้เลือกเป็นวิดีโอ จากนั้นมาหาวิดีโอที่เราอยู่ครับ ผมเอาวิดีโอไว้ที่ตรงนี้นะครับอ่าพอได้ขนาดแล้วครับ โดยปกติแล้วนะครับหลายคนอาจจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ให้ชมประมาณนี้เลยนะฮะ แต่ว่าผมจะนะครับย่อให้มันเล็กลงนิดนึง แล้วก็เอากรอบที่เป็นรูปโทรศัพท์เข้ามาใส่ เพื่อให้มันมีความสวยงามนะครับมากขึ้น ผมก็จะนำกรอบนะครับเข้ามาใส่โดยกดยืนยันคำสั่งครับนะฮะ จากนั้นก็จะมาที่ layer แล้วก็มาที่ media แล้วหากรอบโทรศัพท์เปลี่ยนตรงนี้ครับให้เป็นรูปภาพ แล้วหากรอบโทรศัพท์นะครับที่เราดาวน์โหลดไว้ ในที่นี้ผมดาวน์โหลดนะครับกรอบ iPhone ไว้อยู่ที่อ่าเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งอยู่ที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะฮะเราก็จะเอากรอบ iPhone นี้เข้ามาใส่ อ่าผมขยายให้ใหญ่เต็มที่ครับ อ่าใหญ่เกือบจะเท่านะฮะ พื้นที่เลยฮะ อ่าโอเคครับ จากนั้นนะฮะก็ทำการปรับขนาดของวิดีโอฮะให้มีขนาดเท่ากับ ให้มีขนาดเท่ากับ กรอบตรงนี้นะฮะ อ่ะ แล้วผมก็จะ ปรับส่วนเกินครับโดยกดที่ crop ดึงส่วนเกินที่อยู่ตรงนี้เข้ามา ดึงส่วนเกินที่อยู่ตรงนี้เข้ามานะฮะแล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้เลือกเป็นสี่เหลี่ยมมุมมน นะฮะเลือกเป็นสี่เหลี่ยมมุมมนโอเคครับเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะได้กรอบแบบนี้นะครับ ที่เหลือเราก็ทำการดึง layer ข้างบนนะให้มีความยาวนะฮะเท่ากับ วิดีโอของเราเลย เข้ากับตัววิดีโอที่เรา record มานะครับ ผมจะย่อมันลงครับเพื่อให้มันทำงานง่าย ดึงมาให้มันถึงตรงนี้ โอเคนะครับ จากนั้นก็ดึงกรอบ กรอบรูปไม่ใช่กรอบโทรศัพท์มือถือเนี่ยครับให้มีความยาวเท่ากับวิดีโอทั้งหมดเลยให้มันเกิดมาไม่เป็นไรครับเพราะว่า เวลามาเล่นมามันก็จะจบที่ตรงนี้นะฮะโอเคเรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็จะทำการใส่ดนตรีบรรเลงให้มันเป็นตัวดนตรีที่มันอยู่ด้านหลังนะครับฟังเบาๆนะฮะ ก็มากดที่ Audio แล้วก็มาที่เพลงครับ Audio ที่เพลงแล้วนะครับจากนั้นให้เรามาที่ ให้เรามาที่ เพลงที่เราต้องการครับ เอาเพลงนี้แล้วอย่าลืมกดตรงนี้ด้วยครับกดเครื่องหมายบวกปุ๊บเพลงจะเข้ามาแล้วครับ แล้วทีเนี้ยเพลงมันมีความ ความยาวไม่เท่ากับวิดีโอครับเราจะเพิ่มความยาวซึ่งเราจะดึงออกไม่ได้นะครับเนี่ยแบบนี้ไม่ได้เราจะต้องทำการ Copy โดยเราจะเลือกนะครับให้มันเล่นวน ให้เลือกตรงนี้ครับเปิดตรงปุ๊บ ให้เป็นสีแดงนะครับเลื่อนมาทางด้านขวามือนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะข้างล่างด้วยนะครับ เล่นวนไปจนกว่าจะจบโปรเจกต์อ่าเห็นไหมครับมันก็จะยาว ประมาณนี้ครับก็เสร็จแล้วนะครับก็เสร็จแล้วหรือถ้าท่านอยากใส่นะครับข้อความเข้าไปแบบนี้ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยครับนะฮะซึ่งตรงนี้ผมใส่มาจากข้างนอกแล้วนะครับ อ่ะ นี่คือทั้งหมดนะครับ ทำไมผมไม่ใส่ตรงนี้เป็น background ที่สีสวยๆครับคือผมเวลาทำสื่อการสอนนะครับเน้นเรื่องของความเข้าใจและก็ความเรียบง่ายในการสอนมากกว่าจะไม่ให้มีอะไรมานะครับมาเป็นสิ่งรบกวนนอกจากบริเวณนี้จะให้มันเด่นที่สุดนะฮะ นี่คือสไตล์การทำสื่อการสอนของผมนะครับก็ถ้าใครชอบก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยครับหรือใครอยากเปลี่ยน background เป็นสีอื่นก็สามารถนะครับทำได้เลยเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับโค้ชสำหรับครูนะครับที่ผลิตคลิปวิดีโอเป็นสื่อการสอนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ